สวัสดีค่ะ
เรามาพบกันในช่องเมียช่างพาทำ by น้ำค้างนะคะ วันนี้เมียช่างพามาดูตัวนี้คือ magnetic ของมอเตอร์นะคะ ตัวนี้ใส่กับมอเตอร์ห้าแรงเจ็ดแรงสิบแรงนะคะ แล้วก็อยู่ในตู้ control นะคะ จะเป็นตัวนี้เลยลักษณะแบบนี้น็อตที่กำลังขันอยู่นะคะ ไม่ต้องขันออกมาจนสุดนะคะ นี่คือเทคนิคของช่างทองนะคะ ที่ช่างทองนำเสนอในคลิปนี้นะคะ ซึ่งเป็นประโยชน์มากๆนะคะสำหรับ เอฟ ซี ที่ใช้มอเตอร์ตัวใหญ่ๆ และต้องใส่ magnetic แบบนี้นะคะ ก็คือการที่เราคลายน็อต ถ้าตัวนี้เราจะต้องถอดเขาออกมานะคะ
อ่า
ทำไมต้องถอดตัวนี้ออกมาด้วยคะ ก็คือ เดี๋ยวเรามาดูค่ะว่าทำไมต้องถอดออกมานะคะ เห็นไหมคะอะไรแตกโครบคราบเอาลงมาเลยค่ะเนาะ
นี่นะครับ
เห็นไหมคะ จะมองเห็นฝุ่นไหมเนาะเนี่ยค่ะ เนี่ยคือฝุ่นนะคะ เต็มไปหมดเลยนะคะ เนี่ยเราสามารถถอดออกมาแล้วก็นำไปเป่าฝุ่นออกทำความสะอาดได้นะคะ เพราะว่าถ้ามันมีฝุ่นเกาะเยอะๆอย่างเงี้ยมันจะไม่ดูดนะคะ ประสิทธิภาพการดูดของมันจะน้อยลงลดลงเยอะมากนะคะ เดี๋ยวเมียช่างจะมีข้อแนะนำและจะมาวัดเป็นมิเตอร์นะคะ มิเตอร์เข็มให้ดูนะคะ เพราะว่าตัวนี้ค่ะ ช่างทองมีเทคนิคมาบอกว่ามันเป็นไฟสองร้อยยี่สิบนะคะ ซึ่งโชคดีมากที่ magnetic ตัวนี้กับมอเตอร์ตัวนี้เป็นไฟสองร้อยยี่สิบนะคะ เดี๋ยวช่างหันให้ดูหันผิดด้านเนี่ยค่ะ แต่ตัวเนี้ยเดี๋ยวเรามาวัดกันค่ะว่าค่าเขาอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ
เราต้องไปพันใหม่ครับ เพราะว่าคอยสองร้อยยี่สิบนะมี คอยสามร้อยแปดสิบนะมี แต่คอยร้อยสิบหาไม่มีครับ ถ้าเจอร้อยสิบต้องเอาไปพันใหม่อย่างเดียวครับ
อ๋อ ก็คือถ้าเขาเสีย ก็ต้องเอาไปพันใหม่เนาะ ไม่มีขาย
ครับ
แต่ถ้าเป็นคอยสองร้อยยี่สิบมีขาย
มีครับ มีทั้งคอยทั้งตัวใหม่เลยครับเดี๋ยวนะ การเช็คคอยนะทีนี้เราก็นำไปทำความสะอาดนะครับ วิธีขั้นตอนการถอดก็ประมาณนี้นะครับ ถอด
นะคะถอดอย่างนี้เนาะ
เนี่ยนะครับ อ่า เราก็นับชิ้นได้เลยเลยว่า อันนี้หนึ่งชิ้น สอง สาม สี่ นะครับ ห้า ตัวนี้นะ ตัวนี้แผ่นรอง แผ่นรอง หก เจ็ด แปด น็อตสองตัวนะครับ น็อตยึดสองตัว
ต้องนับชิ้นไว้เลยนะคะ
น็อตหายอีกตัวหนึ่งเห็นไหมครับ เดี๋ยวเอาไปทำความสะอาดนะครับ แล้วก็จะได้มาประกอบนะครับ
นี่ค่ะน็อตอีกตัวหนึ่ง
อ่า
ค่ะ
เรา
เดี๋ยวช่างทองเอาไปทำความสะอาดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่ทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะ ช่างทองก็จะไปเป่าลมนะคะ
อ่า เอาลมเป่านะครับ
ค่ะ ค่ะ ช่างทองทำความสะอาดมาแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวช่างทองก็จะประกอบนะคะ ประกอบเข้าไปนะคะ
ชิ้นแรกนะครับเป็นยาง
เมื่อกี้เรานับกันได้เจ็ดชิ้นเนาะ เดี๋ยวเราก็จะมาประกอบเลยค่ะว่าใส่ชิ้นส่วนไหนเข้าไปก่อนนะคะ
เป็นยางรองนะครับ อ่า
ขออภัยเสียงรบกวนด้วยนะคะ
แม่เหล็ก
ตามด้วยแม่เหล็กนะคะ แล้วก็คอยนะคะ
คอย คอยนะครับ คอยเสร็จแล้วก็
คอยเสร็จแล้วก็เป็น
เป็นสปริง
สปริงนะคะ แล้วก็จะเป็นชุด ด้านบนนะคะ
อ่าสปริงมันก็ข้างบนก็จะเข้ากับตัวนี้นะ ข้างล่างก็จะอยู่ในวงมันพอดี
ระยะข้างล่างก็จะอยู่ตรงคอยพอดี ข้างบนก็จะเข้ากับตรงแผงแม่เหล็กเนาะ
นี่นะครับ แล้วก็ขันน็อต
แล้วก็ขันน็อตสองตัวค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ การถอดทำความสะอาดแมกเนติกนะคะซึ่ง
นะครับเราจะลองดู
สามารถ เอฟ ซี สามารถทำได้นะคะ เดี๋ยวช่างทองจะลองให้ดูด้วยนะคะ ค่ะ เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปนี้แล้ว เมียช่างฝากกดติดตามช่องเมียช่างด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผลิตผลงานดีๆต่อไปนะคะ แล้วก็ใครที่รอรับชมมอเตอร์ห้าแรงนะคะ ที่เมียช่างเกริ่นไว้เมื่อคลิปที่แล้ว ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปเลยค่ะเนาะ เมียช่างจะลงให้ได้รับชมนะคะ
อืมโอเคนะ
ซึ่งในคลิปมอเตอร์ห้าแรงคลิปต่อไปนี้ ก็อย่าเพิ่งรำคาญหรือเบื่อกันนะคะ เพราะว่าเมียช่างขออธิบาย กับ ประเด็น หนึ่งเนาะ ถ้าใครอยากรู้ว่าเมียช่าง อึดอัดอะไรก็เข้าไปรับชมได้นะคะเนาะว่าเมียช่างจะอธิบายอะไรนะคะ ก็เข้าไปรับชมได้เลยนะคะ เพราะว่าเราเหมือนครอบครัวเดียวกันเนาะ มีอะไรเมียช่างก็เลยแค่อยากบอกอยากอธิบายนะคะ ว่าเมียช่างรู้สึกอย่างนี้เนาะ การทำงานก็ อยากทำแบบสบายใจอะค่ะเนาะ ไม่อยากรู้สึกเวลานั่งทำงานแล้วเรารู้สึกอึดอัด เวลานั่งตอบคอมเมนต์แล้วเรารู้สึกอึดอัดเนาะ อยากรู้ว่าทำใครอยากรู้ว่าทำไมเมียช่างอึดอัดต้องติดตามรับชมคลิปต่อไปเลยค่ะ น่าจะประมาณ น่าจะเป็นพรุ่งนี้นะคะ ถึงจะได้ลงเนาะ เมียช่างขอเวลาตัดต่อก่อน นี่ค่ะ ช่างทองก็ขันน็อตเข้าไปหมดแล้วนะคะ แล้วก็เมียช่างเน้นย้ำนะคะ น็อต น็อตเนี่ยค่ะ น็อต แปดตัว ฝั่งละสี่ <laughs> เดี๋ยวนะคะ อย่าขันออกหมดนะคะ ตอนที่เราถอดทำความสะอาดนะ อย่าขันออกหมดนะ ช่างทองฝากบอกมานะคะ ตอนนี้เรากำลังจะต่อสายไฟนะคะ แล้วก็เสียบ ลองให้ดูนะคะ แล้วก็มาวัดกันเนาะ โดยเอามิเตอร์ มิเตอร์วัดนะคะ
ตัวนี้ตอนที่เราดูคอยมันเป็นคอยสองร้อยยี่สิบอยู่แล้วนะครับ ลักษณะการต่อมันก็จะแบบนี้นะครับ
ก็มันเป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ ก็มันเป็นไฟบ้านอยู่แล้วนะคะ เราก็สามารถต่อเข้ากับสายไฟบ้านและเสียบได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ลักษณะการต่อก็จะแบบนี้นะครับ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเมย์ช่างจะถ่ายให้ดูเนี่ยค่ะ นี่คือสายรองมอเตอร์เนาะ ของที่ร้านนะคะ นะคะ
อ่า
เห็นไหมคะ นี่ค่ะช่างทองได้เปิดไฟเข้านะคะ
นี่นะครับ
นี่คือเบรกเกอร์ไฟเข้าเนาะ ซึ่งเราเสียบไว้แล้ว นี่คือเบรกเกอร์ไฟเข้านะคะ แล้วเดี๋ยวช่างทองจะลองให้ดู ลองพี่ทองกดให้ดูอีกหน่อยได้ไหม แต่เมื่อกี้ก็น่าจะเห็นแล้วเนาะ แต่ตอนนี้ช่างทองกำลังจะไปวัดให้ดูนะคะ ได้ยินเสียงไหม นี่คือใช้ได้นะคะ เป็นอย่างนี้เนาะ
นะ ถ้าเราวัด ก็ให้เราวัดหน้านี้นะ เออ วัดหน้านี้นะครับ วัดหน้านี้โดยตรง อันนี้คือทำงานนะครับ
นี่คือตอนมอเตอร์ทำงานนะคะจะเป็น
อันนี้คือหยุดนะ อ่า นี่คือทำงาน
เห็นไหมคะ จะ จะสุดที่ สองสองศูนย์ ก็คือ สองร้อยยี่สิบ
ตัวนี้ก็คือเวลามันดูดลงไป มันก็จะจ่ายไฟผ่านหน้า
เนี่ยค่ะ เวลามันดูดมันก็จะจ่ายไฟประสิทธิภาพการดูดนะคะ เขาก็จะดีขึ้นมากเลยนะคะ เนาะ ถ้าเราถอดเขาทำความสะอาดบ้างนะคะ เนาะ แล้วก็เพื่อให้เขาใช้ทนด้วยนะคะ ให้ยืดอายุการใช้งานของ Magnetic ของเราด้วยนะคะ คลิปนี้ดีมากๆเลยนะคะ สำหรับ เอฟ ซี นะคะ อยากให้ เอฟ ซี ช่วยกันแชร์ให้เมียช่างด้วยนะคะ เพื่อเป็นความรู้ให้ท่านอื่นเนาะ ได้บุญด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้เมียช่างลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมนะคะ กดติดตาม กดกระดิ่งให้เมียช่างด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ โทรศัพท์มันงอนอีกแล้วค่ะ ดับไปอีกแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ จบคลิปพอดีเลย คลิปนี้ลาไปก่อน อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ